สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมิถุนประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ มาช้าหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยค่ะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในราศีมิถุนก็สามารถดูได้นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและเขาด้วยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ ไปค่ะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อยตอนนี้คุณและเขาเป็นยังไงบ้างชาวราศีมิถุน คุณกับคนร้ายคนนั้นของคุณ คุณที่คุณคิดถึงคนรักของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ Seven of Cups มีตัวเลือก ความรู้สึกเหมือนมีตัวเลือก เหมือนเขามีตัวเลือก เหมือนเขามีใคร แต่ตัดไม่ขาด ประมาณนั้นนะ งอน รอการ take action นะคะ มันเป็นความเสี่ยง มันเป็น ที่พยายามหาทางออก ถามว่ามันเป็นอันตรายไหม มันเป็นความรู้สึกว่าตัวเองเสี่ยงไหม เสี่ยง แต่พยายามหาทางออก นะคะ ตัดสินใจไม่ถูก Four of Swords ให้อภัย เอาชนะความเจ็บปวด เอาชนะความเจ็บปวดด้วยการให้อภัย นะคะ จบไปซะ พักเบรกไปซะ เรื่องที่คิดว่าจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวกันเนี่ยนะคะ นะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า ต้องพักไว้ ต้องพักไว้นะคะ นะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เอาชนะความเจ็บปวดของตัวเองด้วยการให้อภัย นะคะ ตัดไม่ขาดหรอก งอนก็ทำอะไรไม่ได้ นะคะ ไม่ได้สนใจคนอื่นด้วย รอแค่ว่าเขาจะทำยังไง เขาจะเอายังไง นะคะ คุณไม่สนใจคนอื่นเลย ตอนนี้ให้อิสระแก่กันให้พื้นที่กันและกันเพื่อได้หาคำตอบในใจตัวเอง เพื่อได้อยู่กับตัวเอง หาคำตอบในใจตัวเองนะคะ แล้วจะรอดูว่าเขาจะเอายังไง คือรักแหละนะ แต่ว่ามันจะต้องตัดสินใจที่จะนิ่ง พักเบรกเรื่องราว พักเบรกความฝัน นะคะ ที่คิดว่าเอ้ยจะแต่งงานกันอยู่ด้วยกันนะ มันอาจจะต้องพับไว้นะคะ พับไว้ รอการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือเอาชนะความเจ็บปวดด้วยการให้อภัย <coughs> คือมันทุกข์แหละนะ มันทุกข์ มันเจ็บ มันแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ ต้องเหมือนต้องยอมรับกับสิ่งนั้น นะคะ ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถามว่าเสียใจไหม เสียใจ แต่ก็ต้องปล่อยไป นะคะ นะ ให้เขาไปหาคำตอบ ให้พื้นที่เขาได้หาคำตอบนะคะ เขาก็จะทำอะไรอยู่ที่ตัวเขาเลย คุณเหมือนจะไม่ทำอะไรแล้วแหละนะคะ ไม่ทำอะไรแล้ว มันเสียความรู้สึกเสียใจ เพราะว่าคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขามีคนอื่น นะคะ หรือมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง งอนอะไรแบบนั้นนะ คือมันเป็นความไม่พอใจแต่ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไร ให้เขาไปตัดสินใจเองแล้วแต่เขาอะไรแบบนั้นน่ะ เป็นแบบนั้นเลยนะคะ นะ เสียใจไหม เสียใจเสียความรู้สึกแต่ให้อภัย กรวดน้ำให้ด้วย <laughs> กรวดน้ำให้ด้วย นะคะ จบไปก็ได้ จบก็ได้ แล้วจะเอายังไงจะเริ่มต้นกันใหม่ก็ต้องเป็นรักที่ดีก็ได้นะคะ หรือเนี่ยมันอยู่ที่สองดาบมันก็มีสองทางให้เลือกก็คือตัดสินใจนะคะว่า จะเอายังไง อยู่ที่การกระทำของเขาเลยนะ อยู่ที่คำตอบนะคะ แล้วการ take action ของเขา ให้เวลาเขาให้พื้นที่เขาได้ไปทำในสิ่งนั้น ได้ไปหาคำตอบ มาดูกันว่านะคะ วัน เดือนพฤษภาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภค่ะ เดือนพฤษภาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ราศีมิถุน ขอโทษนะคะที่พูดผิด Chariot คือการกลับมา ชัยชนะนะคะ Queen of Swords Five of Cups ตัดแล้วแหละนะ แต่ตัดไม่ขาดนะคะ Empress ต้องการปรารถนาคนนี้คือคนที่ดีที่สุดนะคะ แปดถ้วย กำลังจะจากไป คนที่ดีที่สุดกำลังจะจากไป King of Swords ไม่ยอม ไม่ยอม นะคะ เริ่มต้นใหม่ กลับมาใหม่ King of Cups เพราะรัก โอ้ รักที่มั่นคงนะคะ ฟ้าว่าเขากลับมาครั้งเนี้ย ฟ้าว่าเขาจะเป็นการเริ่มต้นที่ รักและดูแลและอาจจะถึงขั้นแต่งงานกันเลยก็ได้ นะคะ อย่างที่บอกอะแผนที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณแบบว่าพับเก็บเลยนะ คุณพับเก็บเลย แต่เขาเหมือนคนที่จะมารื้อฟื้นอะนะคะ คือไม่ยอมอะไม่เอา เขาไม่ยอมให้คุณหันหลังจากเขาไปหรอก นะคะ คือการมาครั้งเนี้ยคุณก็เหมือนคุณก็ไม่แคร์ด้วยนะคะ เหมือนคุณก็ชูดาบรอเลยอะนะคะ แต่ถามว่า ตัดกันขาดไหม ยังไม่ขาด นะ Empress ราชินีถือไม้เท้ายังเป็นที่ลุ่มหลงที่ปรารถนาที่รักที่ต้องการอยู่มาก นะคะ จะไปคนที่รักเหลือเกิน คนที่ปรารถนาเหลือเกิน คนที่มองว่าเป็นลูก แม่ของลูก พ่อของลูกนะคะ คนที่อยากให้เป็นครอบครัวเนี่ย กำลังจะสูญเสีย กำลังจะจากไปอ่ะ เขาต้องลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วแหละนะคะ นะ ลุกขึ้นมาปกป้อง ลุกขึ้นมาปกป้องสิ่งนั้นนะคะ ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาจะดูแลคุณให้ดีขึ้น ใส่ใจให้ดีขึ้น นะคะ ทำวันใหม่ให้ดีกว่าเดิม วันใหม่ให้ดีกว่าเดิม ได้ครองคู่กัน ได้อยู่ด้วยกัน โอเคแหละ จะกลับมารักกันนั่นแหละนะคะ มันก็อยู่ที่ตัวคุณนี่แหละ ว่าคุณจะ ยังไง ตั้งรับยังไงนะคะ คุณจะ เขี่ยทิ้งไป <laughs> หรือเปล่า หรือคุณจะเมตตาเขานะคะ เมตตาเขาว่าเขาเป็นเด็กตัวน้อยๆนะ เพราะเขาปรารถนาในตัวคุณมากๆนะคะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณ คุณที่คนคบด้วยก็อาจจะเป็นชาวธาตุลมธาตุไฟ ธาตุดินธาตุน้ำก็มาครบเลยนะคะ คนวันอาทิตย์วันจันทร์ นะคะ วันศุกร์ วันพุธ เดทวันอังคารนะคะ แสงสว่าง มันตื่นรู้แล้วนะเนี่ยนะคะ ขอคำปรึกษาจากมืออาชีพโอตื่นรู้เพราะว่าไปปรึกษาหมอดูมานะคะ <laughs> ไปดูดวงมา หรือมีคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆแนะนำนะคะ กลัวไม่กล้าพูด ว่ารัก รักเหลือเกิน เขาหวังนะคะ ฝันและหวังหลายสิ่งมากๆเลย เขาเหมือนรู้จักจากคุณที่ไหนสักแห่ง เหมือนเคยรู้จักกันมาเนิ่นนาน เหมือนผูกพันกันด้วยนะคะ เริ่มอยากเข้าถึงแล้วแหละ แต่คุณก็ยังเห็นเขาเป็นแบบนั้น คุณยังเห็นเขาเป็นคนคนนั้นอยู่ คนเดิมๆอยู่ เขาพร้อมนะ ที่จะเปิดใจคุยกันกับคุณนะคะ ที่จะคุยกัน คุณคือคนที่ทำให้หัวใจเขาได้รับการเติมเต็ม แต่เขาคิดว่าคุณไม่ได้รักเขา คุณเติมเต็มเขา คุณคือคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเขา แต่คุณเหมือนคุณว่างเปล่า คุณไม่ได้รักเขา เหมือนไม่มีคุณ เหมือนไม่มี คุณเขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณ อย่างแน่นอนนะคะ ต้องการเริ่มต้นใหม่ คุณอย่างแน่นอน คือคุณอย่างแน่นอน รักคุณอย่างแน่นอน <laughs> รู้แล้วแหละ แต่มันมีความรู้สึกเหมือนเขาก็ไม่กล้าพูด นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเขาจะ แสดงออกอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีแล้วแหละ ขึ้นมาราชาถือถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้าเพื่อยังรักษาคุณและเขาไว้นะคะ เพื่อให้ความรักนี้มันยังมั่นคงอยู่ นะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีมิถุนนะคะ ฟ้าพูดผิดอะไรไหม พูดราศีผิดขอโทษด้วยนะคะ มิถุนนะคะ มีอะไรให้รีบเคลียร์กันเลยนะ อย่าปล่อยนานนะคะ ปล่อยไปอาจจะ เนี่ยอย่าปล่อยนานจริงๆนะ มันยังปรับความเข้าใจกันได้นะคะ คุณและเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกันแล้ว เป็นสเตรนแล้วอะนะคะ เนี่ยมันเคลียร์กันได้ คือมันเป็นเหมือนคนที่เข้ามามีส่วนในชีวิตของกันและกันแล้ว เหมือนเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตอะไรแบบนั้นน่ะ นะคะ มันเป็น ผูกพัน แตกต่างที่ผูกพัน เข้าไปถึงจิตวิญญาณของกันและกันแล้ว เคลียร์สำเร็จแน่ๆ เคลียร์ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นรีบเคลียร์นะ อย่าปล่อยไว้นานนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน ไม่โอเคนะคะ New Love โอ้นี่เนี่ยจะมีคนใหม่เข้ามานะ อย่าหันอย่านะคะ Be support forgiveness ถ้ายังอยากอยู่เคียงข้างกันเนี่ยต้องให้อภัยกัน เพราะมันจะมีเขาเรียกว่าจักรวาลส่งบททดสอบเข้ามาโดยเป็นคนใหม่นะคะ เป็นคนใหม่ คุณอาจไม่เข้าใจทำไมบางสิ่งบางอย่างจึงเกิดขึ้นในชีวิตคุณอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเป้าหมายที่สูงกว่าเสมอนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองนะ เวลานี้นะคะ ถอยออกมาให้ความสำคัญกับตัวเอง เมื่อคุณจากโลกนี้ไป คุณจะเอาอะไรไปนอกจากจิตวิญญาณของคุณ และความทรงจำดีๆที่คุณได้แบ่งปันกับคนที่คุณรัก เพราะฉะนั้น การได้อยู่กับตัวเองมันก็ดีนะคะ ทำให้คุณคิดได้แล้วนะ เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามาตัวคนเดียวเราก็จากไปคนเดียว อย่าเสียเวลาความสุขนะคะ สร้างความทรงจำดีๆ แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้แก่กันเนาะนะคะ Get to know each other เรียนรู้กันและกัน Worth waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ มันเสพติดกันมีกันและกันอยู่ มันโหยหาทวินหากันอยู่ในตอนเนี้ยนะคะ การมาครั้งเนี้ยมาแบบมาดี เพราะว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ คุณและเขามีเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ ฟังเสียงภายในตัวเองนะคะ Don't stop อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ นะ โอกาสดีๆกำลังจะมาถึง โอกาสเหมาะแล้วนะคะ รอโอกาสเหมาะนะคะ อย่าเพิ่งหยุดกลางคัน รีแลกซ์ผ่อนคลายสบายๆ ปกป้องนะคะ รักษา แล้วก็ความเข้าใจ คือไม่ต้องเครียดนะคะ ทำตัวสบายๆ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ ถ้าความเข้าใจเนี่ย จะเป็นอะไรที่ปกป้องความสัมพันธ์นี้ไว้ได้นะคะ แล้วเราไม่ต้องไปควบคุมนะ อย่าควบคุมนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ปล่อยบ้างอะไรบ้าง แต่อย่าเกินไปนะคะ โอ้ช่วงนี้ช่วงขาขึ้นของคุณด้วยนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย น่าจะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ คุณจะหาเจอหนทางพ้นทุกข์ด้วยตัวของคุณเอง คุณเหมือนคนที่ได้รับพร คือคุณจะเจอแสงสว่าง เจอหนทางพ้นทุกข์ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เป็นช่วงขาขึ้นของคุณ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ดีของคุณช่วงนี้ และเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะ ถ้าจะเคลียร์กันก็รีบเคลียร์นะคะ เนี่ยแสงสว่างเนี่ย Sun and Star เนี่ย โอ้ความสุขนะคะความสนุกสนาน การอธิษฐานขอพรสิ่งดีๆกำลังเริ่มขึ้นพระอาทิตย์กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว สิ่งดีๆกำลังจะเริ่มขึ้นวันใหม่ที่ดีกำลังจะเริ่มขึ้นสำหรับคุณคุณจะต้องมีความหวังอยู่เสมอเนี่ย The Sun ขึ้นมา2ใบแล้วนะคะความสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานฤทัยหนักหนา <laughs> นะคะจงมีความสุข คุณจะมีความสุข การปลดปล่อยนะคะเนี่ยได้ปลดปล่อยแหละนะคะอำนาจอยู่ในมือคุณ ความสงบสุข นั่นคือความสงบสุข นะคะ อำนาจที่จะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง คือความสงบสุข คืออำนาจอันสูงสุดนะคะ ที่เราจะไม่ยึดติดกับอะไรปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ คุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้น การสื่อสารที่ชัดเจน กำลังหลงทางก็ต้องสร้างแรงบันดาลใจนะยอมรับตัวเองว่าคุณเป็นคนที่สุดยอดคุณเป็นคนที่สามารถทำทุกอย่างที่คุณ ตั้งใจทำแล้วคุณทำได้คุณทำได้บอกตัวเองแบบนี้คุณต้องยอมรับตัวเองว่าคุณทำได้บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีหลงทางผิดพลาดไปนะต้องสร้างแรงบันดาลใจหรือจะมีการเกิดแรงบันดาลใจดีๆเหมือนคุณ มีบางสิ่งบางอย่างคอยเรียกคุณกลับนะคะคอยเรียกคุณกลับ ความมั่งคั่งร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มันจะมีการเฝ้ามองเฝ้าดูจากคนที่อยู่ห่างไกลอยู่นะคะ เขากำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันมีอะไรที่บังตาอยู่เหมือนกำลัง เรียนรู้หาวิธี นะคะบางคนอาจจะส่งเพลงอาจจะส่งข้อความกำลังหาวิธีอยู่แต่มันมีอะไรปิดกั้นอยู่ ถามจริงว่าคุณและเขาบล็อกกันหรือเปล่านะคะ นะ มันมองอยู่ที่ไกลๆได้แต่มองกันอยู่ คือส่องนะแต่มีอะไรปิดกั้นระหว่างคุณและเขาอยู่ ส่องมองกันอยู่แต่ไม่เห็นอะไร อาจจะ ไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนก็ได้ เขาถึงบอกว่าการสื่อสารที่ชัดเจนอาจจะส่งเพลงข้อความอะไรก็ได้นะคะเพื่อให้อีกฝ่ายได้รับรู้ มันเป็นการทำอะไรก็ได้ให้อีกฝ่ายได้รับรู้ นะคะเป็นการทำแบบผู้รู้ คือต่อให้มีอะไรปิดกั้นอยู่แต่มันรู้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณบล็อกกันเนี่ยยังมีการส่องยังมีการรู้เรื่องราวของกันและกันอยู่นะคะ มันอาจจะมีการที่แบบ เขากำลังซื้ออะไรของขวัญให้คุณหรือเปล่าเนี่ย นะคะ กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ของมีค่าของสำคัญด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนอยากได้บางสิ่งบางอย่างเราก็จะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่าง โอเคแหละ นะฟ้าว่าน่าจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้ความรัก เหมือนคุณจะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่าง นะคะ มันเหมือนคนที่จะต้อง พยายาม มันดูดิ มันมีแต่การปีนป่ายนะ เพื่อหาหนทางพ้นทุกข์ ฟ้าว่าคุณมาเพื่อสร้างบารมีด้วยนะคะ การปลดปล่อย inner peace ความสงบสุขภายใน คืออำนาจสูงสุดของคุณ คุณจะมีความสุข เพราะฉะนั้นเหมือนตัวคุณ เหมือนอยากได้สิ่งนี้ คุณจะต้องแลกกับสิ่งนี้ นะคะ เหมือนคำอธิษฐานขอพรของคุณเนี่ย มันเกิดขึ้นเนี่ย เหมือนคุณก็จะต้องชดใช้ โดยการที่ ปฏิบัติ เหมือนคุณรู้อยู่แล้วนะ ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ มันมีความรู้สึกรู้อยู่แล้ว แต่มันอาจจะหลงผิดหรือหลงทางไป เดี๋ยวจะถูกดึงกลับมานะคะ บางสิ่งบางอย่างเราเหมือนคนที่ อยากได้สิ่งนี้มา เราต้องพยายามที่จะเหมือนไปหาเงิน จะต้องจ่ายตังค์อะ เหมือนตัวคุณก็ต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่างออกไป ให้บางสิ่งบางอย่างออกไปเหมือนกันนะ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ให้บางสิ่งบางอย่างที่ฝั่งโน้นเขาก็ปรารถนาเหมือนกัน นะคะ ฝั่งนี้ก็ปรารถนาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฟ้าไม่รู้ว่าคุณไปอธิษฐานขอพรอะไรมานะคะ คุณบอกว่า คุณจะไปบวชไหม หรือเขาบอกว่าแบบนี้แบบนี้ คือ มีสายมูเกิดขึ้นไหม แล้วคุณ ไม่ได้ไปแก้บนหรือเปล่า มันถึงได้มีอะไรกั้นคุณอยู่แบบนี้นะคะ นะ มีไหม มีใครที่แบบเนี่ยสื่อสารออกไปแล้ว พูดออกไปแล้ว แต่อาจจะพูดลอยๆ หรืออะไรก็ได้ คือ คุณจะต้องยอมรับตัวเอง เมื่อได้มาก็ต้องให้ แบบนั้นนะ แบบนั้นนะ ถ้าอยากได้ก็ต้องแลกเปลี่ยน แม้แต่ความมั่งคั่งร่ำรวยก็ตามนะคะ เหมือนไปขอพรอะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วเหมือนคุณจะต้องจ่ายออกไปให้ออกไปด้วยนะคะนั่นเองนั่นเองแต่ว่าเขาบอกว่าคุณรู้อยู่แล้วนะคะคุณรู้อยู่แล้ว แต่มันเหมือน ปิดกั้น ไปพูดเยอะหรือเปล่าเนี่ย มีใครไปอธิษฐานอะไรไหม นะคะ อธิษฐานอะไรหรือเปล่า มันเหมือนยังให้ไม่ได้ตอนนี้ จะต้อง แลกก่อน จะต้องแลกก่อน เหมือนมีอะไรปิดบังบังไว้อยู่นะคะ นั่นคือการอาจจะสร้างบุญสร้างบารมีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหนทางพ้นทุกข์นะคะถึงจะได้รับพรเนี้ย คุณจะได้รับแหละนะคะ หนทางพ้นทุกข์ความสงบสุขภายในอะนะบางครั้งคุณอาจจะต้องสร้างบารมีตัวเองนะหรือคุณอาจจะต้อง มันไม่ได้เกี่ยวว่าไปทำบุญนะแต่มันเป็นความสงบภายในอะนะคะ ทำสมาธินั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนาหรืออาจจะต้องไปบวชเนาะนะคะนั่นเองนั่นเอง ประมาณนั้นเลยนะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเพื่อปลดปล่อย เพื่อปลดปล่อย ปลดล็อก มันเหมือนจะได้แต่ยังไม่ได้ จะต้อง จะได้เหมือนยังไม่ได้ จะต้องแลกเปลี่ยนก่อนนั่นเองนั่นเองนะก็จะประมาณนั้นเลยนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ไม่รู้มันเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงเนาะก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะนะ ใช้วิจารณญาณในการฟังความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะสุขสว่างในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ